สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่องพังอำไพ Channel ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่กลับ มาจากเขาพี่ชายนะคะฝนก็ได้เทลงมาเลยนะคะ จากที่แดดแรงๆนะคะนี่ตกเทลงมาเลยนะคะนี่ ชุ่มฉ่ำกันไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ อ่าคนแก่นะคะเขาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทำบ้านให้นะคะ ที่จะไปเก็บกระดูกเพราะว่าเย็นนี้ก็จะไปหาเก็บกระดูกกันนะคะว่า ช่วงประมาณห้าถึงหกโมงเย็นนะคะ จะไปเก็บกระดูกแล้วก็เนี่ย เอาของที่จะใส่ในบ้านเขาเนี่ย บรรยากาศเนี่ยพ่อก็ พา <laughs> เด็กๆทำนี่คือพ่อของแม่ควานเองนะคะ พาทำเนี่ย ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ตั้งแต่แม่ควานมานะคะ คือยังไม่ตกเลยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะฝนก็ไม่ตกเหมือนกันค่ะแต่เพิ่งมาตกหลังจากที่ว่า นำศพออกจากบ้านไปแหละค่ะฝนถึงมาตกนะดู เขาบอกว่าร้อนมานานแล้ว แม่ อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่ อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดหน่อยเพิ่นบ่
ปลา
เขาเรียกปลาลำนะคะ นี่แม่พวกอาวุโสรู้ว่าเขาทำอะไรเรียกว่าปลาลำ
ปลาเฮ็ดบุญ หอหอ หอดอกเพิง
หอดอกเพิง <laughs> แม่ควานก็ไม่รู้นะคะ
เออหอดอกเพิง
ไม่เคยรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรหอดอกเพิงนะคะ
หอดอก
ที่ว่าจะไปเก็บกระดูก จะไปเก็บกระดูกมาใส่นะคะ เนี่ย
ทำบุญทำบุญหาผู้ตาย
อ๋อ นี่คือทำบุญหาผู้ตายนะคะ เดี๋ยวต้องถามแม่ทั้งสองท่านนี่นะคะ
ล่วงลับไปแล้ว
ถึงจะรู้ว่าเขาทำยังไงบ้าง
ทำบุญแล้วเลยทำบุญเก็บเก็บดูกมาแล้วเก็บดูกยังไม่ได้เก็บดูกนะตอนโอ้ตอนนี้ฝนตกอยู่ไปเก็บไม่ได้
จ้ะ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนซาก่อนไปเก็บดูกมาก็มาทำบุญ
ค่ะทำบุญพร้อมใช่ไหมคะแม่
เออตอนตอนสาม ตอนสามโมงตอนสามโมงนี้ไปเผาแล้วเผาเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บดูก
ค่ะ
ดูกมาก็มา เออ
ค่ะ
มาทำพิธี
ค่ะ
ทำบุญเช้าทำบุญก็เรียกคนคนบ้านบ้านอีสานก็เรียกทำบุญแก่ข้าว
อ๋อทำบุญแจกข้าวค่ะ ต้องถามแม่ทั้งสองท่านนะคะ
ให้ผู้ตายได้บุญ
ที่รู้นะคะ
นั่นแหละ
จ้ะ
หอหอผู้หอผู้ตายเขาจะทำหอดอกพึ่ง
หอดอกพึ่งค่ะเขาเรียกหอดอกพึ่ง
เราจะทำบุญให้เขาได้บุญแล้วเขาจะได้ขึ้นสวรรค์
ค่ะ ใช่ค่ะทำบุญให้เขาใช่เขาจะได้ไม่ต้องห่วงอะไรค่ะ
เขาจะได้ไม่มีห่วง
เนี่ย ก็พวกชายก็กำลังพากันทำนะคะนี่ตอนนี้ฝนก็เทลงหนักมาอย่างหนักเลยเนาะแม่ฝน
ฝนแรงฝนแรง
ฝนอย่างหนักเลยค่ะเนี่ยเทลงมา หลังจากที่ว่าเราไปเผาเสร็จเนาะแม่คะใช่ไหมคะที่เรากลับมา
ตกไหม
ใช่ค่ะฝนตกใหม่
เออเขาจะได้ไปสู่ภพใหม่
ใช่ค่ะเขาจะได้
สู่ภพที่ด
ไปีสู่ภพภูมิที่ดีของเขา
มีพี่มีน้องก็มาเยอะแยะแหละ
ค่ะ
พอเขาเผาศพเสร็จเขาก็กลับบ้าน
ใช่ค่ะ
พวกเราที่อยู่บ้านก็ทำกันไปทำบุญกันไปฉลองกันไป
ค่ะ
มีหมอลำมีอะไรก็ฉลองกันไป
ใช่ค่ะ
มีหนังมีอะไร ก็ดูกันไปตื่นเช้ามาก็ตักบาตร
ค่ะ ค่ะ เช้ามาก็เราก็ตักบาตรเป็นอันเสร็จพิธีใช่ไหมคะ
เออ ตื่นเช้ามาก็ตักบาตรเป็นว่าเสร็จพิธีเอากระดูกเอากระดูกไปวัดไปกลบธาตุ
ค่ะ
กลบธาตุเสร็จแล้วก็เป็นว่าเสร็จพิธี
ค่ะ แม่ผู้รู้นะคะ ผู้เป็นผู้นำพาลูกๆหลานๆคอยทำนะคะ งานถึงเดิน <laughs> อ๋อลูกๆก็พากันทำไม่เป็นเลย <chuckles>
ถ้าไม่บอกลูกหลานก็ไม่รู้เพราะเราเกิดก่อนเราก็ทำก่อนเขาก็บอกเขา
นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาก็ทำตาม
ค่ะ
ปู่ย่าตายายเราทำมาอย่างนี้เราก็ทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่ใช่คนจีนเพราะว่าเราเป็นคนไทย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำเป็นแบบไทยๆ
ค่ะทำตามประเพณีของเราที่สืบทอดกันมา
เออ ประเพณีของเราแบบนี้สืบทอดกันมา
ค่ะ
พอตายแล้วก็ทำบุญ
ค่ะ
ทำบุญเสร็จแล้วก็ เป็นอันว่าเสร็จพิธีตักบาตรเสร็จแล้วก็เป็นว่าเสร็จพิธี
ค่ะ ใช่
อ่าแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ขอบพระคุณแม่สนมากนะคะ ที่ให้ความรู้ดๆนะคะ
คี่ะ
ซึ่งแม่ควาญก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> นี่นะคะ
ค่ะ
มาดูบรรยากาศกันต่อนะคะ แม่สนก็จะกลับกรุงเทพนะ ได้ ก็ลงมาจากกรุงเทพเหมือนกันเนี่ย มาเพื่องาน พี่ชายเลยนะคะ ค่ะ ผู้ชายก็พากันทำไปนะคะ ค่อยๆทำหานั่นหานี่มาใส่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคอยดูหลังจากที่ว่าไปเก็บกระดูกมาเสร็จนะคะ ทำเสร็จแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชุ่มฉ่ำกันเลยนะคะ โอ้เนาะ นี่ ก็คือตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะ แต่ละคนก็กลับบ้านตัวเองก่อนนะคะ ไปหาเก็บเสื้อผ้าเก็บของก่อน เพราะว่าไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าฝนจะตก อืม อ่า เดี๋ยวยังไงก็แม่ควานก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามให้กับช่องพังอำไพ Channel ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ